สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำซอสซาซีกิกันนะคะ ซอสซาซีกิก็คือซอสที่มีแตง แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็กระเทียมมาผสมกันเป็นซอสนั่นเองนะคะ แตงของเราก็ขูดฝอยนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบน้ำออกนะคะ เทคนิคการบีบน้ำแตงออกก็นี่ค่ะ เครื่องบดมันฝรั่งนะคะ แตง1ลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำทิ้งนะคะ บีบกระเทียมใส่นะคะ ใส่มากน้อยตามใจเลยนะคะ ตามใจคนกิน ชอบกลิ่นกระเทียม รสชาติกระเทียมเยอะก็ใส่เยอะนะคะ สัก2กลีบอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ปริมาณของแตงแล้วก็ โยเกิร์ตด้วยค่ะ โยเกิร์ตเยอะแตงเยอะก็กระเทียมเยอะหน่อยอะไรเงี้ย เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่โยเกิร์ตแล้วนะคะ เป็นโยเกิร์ตตุรกีนะคะ ตุรกีโยเกิร์ต ใส่หมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ พริกไทยขาวค่ะ เราจะใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วคนทีเดียวนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ สักประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันไปด้วยนะคะ น้ำมันทำกับข้าวเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าจะให้หอมอร่อยก็ใส่น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ แต่พอดีไม่มีค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ ซอสซาซิกิทานกับไก่นะคะ หลักๆทานกับไก่ แต่จะทานกับเนื้ออย่างอื่นก็ได้นะคะ คนสวีเดนนิยมทานกับอกไก่อบในเตานะคะ หรือว่าไก่ทอด เนื้ออกไก่ทอด หรือว่าอบในเตานะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะ ซอสซาซิกิง่ายๆนะคะ ชิมความเค็มนะคะ ทุกอย่างกำลังดีค่ะ และนี่ก็คือซอสซาซีกิ แสนง่ายและอร่อยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจก็ลองนำไปทำดูได้นะคะ รับประกันความอร่อยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ